แป้งที่เหลือจากการทำทาโกยากิเมื่อวานนี้ดิฉันไม่ทิ้งนะคะ เป็นชะนีที่ขี้เสียดายของนะคะ วันนี้ก็จะมาทำโอโคโนมิยากิต่อเลยจ้า ในส่วนวัตถุดิบที่ต้องเพิ่มเติมลงไปนั้นดิฉันก็จะใส่นากาอิโมะลงไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นมันเทศชนิดหนึ่งเนาะ texture ของน้องก็อาจจะดูหยุ่ยๆหน่อยนะคะ คนไทยอาจจะไม่ชินแต่ว่าเอามาใส่อาหารแล้วอร่อยมาก คลิปนี้ก็จะไม่ได้ขึ้นสูตรอะไรไว้ให้นะคะ เพราะว่าเป็นของเหลือจากคลิปที่แล้ว ก็คือความเป็นสะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งอะเนาะ ก็คือจะมาแสดงให้ดูนะคะ ว่าถ้าของเหลือเนี่ยมันสามารถดัดแปลงเป็นเมนูไหนได้บ้าง และใครที่กำลังจะบูลลี่ดิฉันว่าฉันเป็นชะนีขี้งกนะคะ หยุดก่อนนะคะ เพราะดิฉันไม่สามารถปฏิเสธได้เลยค่ะ ขี้งกจริงค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ จับอีน้องโอโคโนมิยากิของเราปิ้นกลับหน้ากลับหลังนะคะ จนกว่ามันจะสุก และดูหน้าตาเหมือนไข่เจียวบ้านดิฉันมากเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการจัดเสิร์ฟแล้วจ้า คลิปนี้ดิฉันจะไม่ลืมมายองเนสเด็ดขาดเด้อ เพราะว่าตอนนี้ดิฉันมีสติสัมปชัญญะดี ไม่เหมือนคลิปที่แล้วที่เมามาก เมาบ่ไหวเลย กดติดตามช่องนี้ไว้แล้วเจอกันคลิปถัดไปจ้า